ก็สวัสดีครับผมนะฮะ <coughs> โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม This War of Mine นะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดไปวันๆนะฮะ เราจะอยู่ในยุคของสงครามนะครับ เรา จะมีผู้รอดชีวิตอะเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เอาง่ายๆเล่นแม่งเลยอะก็นี่เป็น First Play ของผมเลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเล่นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาวันที่1ครับ มาลองเล่นกันครับ โอ้โห มาถึงก็ฟักวอลเลยฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่คือสภาพ ของสงครามนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นที่อยู่ของ พวกเราก็เป็นได้นะฮะ อ๋อ นี่คือผู้รอดชีวิตใช่ไหมฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับพวกเขากันแล้วกันนะฮะ ไงอะ โอเคครับ เราจะมีผู้รอดชีวิตอยู่3คนนะครับ ในตอนนี้ อ่ะฮะ คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ พา ฟารันเนอร์ คนนี้เป็นนักวิ่งฮะ คนนี้ล่ะ คาไท อะไรอ่ะ เธอมีอะไร beginning skill คืออะไร โอ้ บูโน่ คนนี้ทำอาหารเก่งแล้วอ๋อ แล้วก็จะมีสถานะบอกด้วยนะครับว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้มันประมาณว่ามันกำลังจะป่วย คือมึงกำลังจะป่วย มาถึงมึงก็จะป่วยเลยเหรอ โอเคครับ เรามาสำรวจบ้านตัวเองกันดู ในตอนนี้ เราทำได้เพียงแค่นี้แหละ ส่วนมึงป่วยใช่ไหม เอ้า นี่ครับ เรา search อันนี้คืออะไร herb โอเค นี่คืออะไรไม่รู้เก็บให้หมดครับ นี่ก็เก็บให้หมดครับ เราอาจจะเอามาทำอะไรได้ก็เป็นได้ฮะ เราไปขุดมันดู ส่วนนายมาพังห้องนี้ก่อนเร็ว เอ๊ะ อันนี้มันมีระบบอะไรหรือเปล่าฮะ โอ้ มีระบบคราฟด้วยครับ มีเตียง มีของใช้บาบาบาเพียบเลยฮะ เราเอาตอนนี้เราขอเอาเตียงก่อนได้ไหมอะ มีคนป่วย ต้องนอนนะฮะ น่าจะ มึงมานี่ดิ มึงไป เปิดพังประตูนี้ก่อนสิ ห้องยา อ๋อ มีอาหาร มียาครับ งัดห้องเร็ว นี่ฮะ กำลังสร้างเลย โอเค นี่ก็กำลังขุด เฮ้ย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  ไหนลองสำรวจตรงนี้สิ มีอะไรไหม อ๋อ เป็นนั่งเก้าอี้แฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ เอา มึงป่วย มึงนอนเลยครับ เรียบร้อย เราเปิดห้องยาได้ ลงมาตรงนี้ก็ได้ เว้ย ลองสำรวจดูครับ โอ้ มีของก็เก็บ เก็บ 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 เก็บให้หมด นี่สำรวจได้ไหม ตู้นี้มีอะไรครับ ลองเปิดดู โอ้ มีอะไรที่เราพอจะสำรวจได้อีกไหมอะ ไหนเราไปสร้างอะไรอีกได้ปะ ยังสร้างได้อีกนะ แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไร โอ้ มีอัปเกรดด้วยแฮะ เวิร์กช็อปเหรอ เอา ขอตอนนี้ ขอ metal workshop ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะ ผลิตพวกอุปกรณ์ใช้อะไรต่างๆ อันนี้ก็อาจจะเอาไว้ปรุงอาหารหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ แต่ขออันนี้ก่อน น่าจะเป็น เกี่ยวกับการสร้างอะไรสักอย่าง เพลงก็เนาะ เข้ากับสงครามดีแฮะ ดูดิ ควัน บ้านเมืองพังยับเยินเลยอะ โอเคครับ มันขุดเสร็จแล้ว เราเข้าไปสำรวจตู้นี้ดู มีอะไรบ้างนะ โอเคครับ มีอาหารครับ มีเฮิร์บครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ บาบาบาครับ โอเค งั้นลองไปเปิดห้องนี้ดูสิ โอ้ เสร็จแล้วนี่ ไหนดูสิ มีอะไรให้คราฟบ้าง โอ้ มี shovel คือพวกเอาไว้ขุดนะฮะ อันนี้ก็อะไรอะ lockpick กุญแจผี อะไรอะ ชาบา อันนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธหรือเอาไว้งัดอะไรสักอย่างฮะ งั้นขออันนี้สักหนึ่งอันนะ มัน ใจเย็นก่อน รอก่อน เรา อ้าว นี่ไง ลงมาสำรวจอย่างนี้ก่อนฮะ โอเค ตัวเกมไม่มีอะไรมากมายครับ ก็อาจจะเอาชีวิตรอดไปวันๆหรือเปล่าอ่ะ มีพวกมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่รู้ครับ ผมก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน โอเค เราได้มาแล้วครับ เฮ้ย กดผิด เราต้องเปลี่ยนตัวก่อน ชอบลืมไง นี่ครับ โอเค นี่เป็นกุญแจผีใช่ไหม งั้นเราจะสร้างดีไหมอะ นี้อะไรเนี่ย เร็ว และดี เหรอ ใจเย็น โอเค เรา ค้นเจออาหาร เก็บให้หมดครับ อ๋อ คลิกขวาได้ เก็บทีเดียวเลย กดตรงนี้ก็ได้แฮะ โอเคครับ พังประตูเข้าไปก่อน เราจะผลิตอะไรอีก เอ้ย ลืมเปลี่ยนแฮะ เราจะต้องเปลี่ยนตัวก่อน โอเค เรา สามารถสร้างได้แล้ว นั้นเราลองสร้างอันนี้สักหนึ่งอันครับ ดูซิมันมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า เอ้ย ไปไหนล่ะ ไปสร้างให้เสร็จเซ โอเค เรางัดห้องได้แล้ว เปิดประตูเข้าไปครับ สำรวจก่อน มีอะไรไหมเนี่ย ว้าว มีของนั่นเอง เก็บให้หมดครับ อ้าว ขุด โอ้ ตอนนี้เขาใช้พ่วงแล้วครับ โอ้ this show do good job ครับ โอ้โห เขาบอก ดีมากเลย ประมาณนั้นครับ แปลผิดก็ขออภัยด้วยฮะ โอเคครับ อ๋อ นี่ไง ที่เราคราฟมาเมื่อกี้แน่เลย ถ้าไม่มีอันนี้ก็คงจะเปิดไม่ได้สินะ โอเค เราทำอะไรต่อ อ้าว สำรวจ ส่วนในนี้ก็สามารถเปิดได้แล้วสินะ โอ้ มียาด้วยครับ นี่อะไร ชูกะ น้ำสะอาดแล้วก็หนังสือ หนังสือไว้ทำอะไรวะ อ่านหนังสือด้วยเหรอ ตอนนี้มีเนื้อ2นะ ยา1อ่าฮะ เรียบร้อย ไหนลองไปขุดสิ อันนี้นอนใช่ไหม กำลัง ฟื้น สามารถซูมเข้าซูมออกได้ครับ ดีเลยแฮะ มาลองขุดดู เร็ว ส่วนคนนี้ลองสำรวจตู้นี้ดูครับว่ามีอะไรหรือเปล่า เอ้ย สำรวจเซ โอเค มี herb มี lockpick มี sugar แล้วก็เจวเวลรี่ เอาไว้ทำอะไรวะ เจวเวลรี่เนี่ย มันต้องมีเหตุผลของมันครับ ไหน เราไปอัปเกรดได้หรือยัง อ่ะ ขุดต่ออีกอันหนึ่ง ยังไม่ได้ขาดอะไรวะ แป๊บหนึ่ง เอาขุดนี้ก่อน โอเคครับ The Night นี่เราต้องออกไปตามล่าหาของข้างนอกแล้วใช่ไหมเนี่ย เราจะไปที่ไหนกันดีฮะ เซมิ อ๋อ เราต้องดูเลือกด้วย เชลเลต เราไปไหนดีครับ ไปที่นี่แล้วกันฮะ ตัวนี้ที่พอจะไปได้ ตัวนี้นอน ตัวนี้ก็นอนครับ โอเค let's go ฮะ เราจะพกอันนี้ไปด้วย1อัน แล้วก็อันนี้ ด้วย โอเค ติดตัวไว้ครับ let's go ว้าว เรามาถึงแล้วฮะ ก่อนอื่นเราต้องสำรวจก่อน ว่ามีอะไรไหม โอเค มีกล่องเครื่องมือ กับไม้เหรอ โอเค เก็บไว้ก่อนครับ เราสามารถทิ้งได้ สำรวจ โอ้ มีคนตายด้วยฮะ อันนี้คือ gunpowder ดินปืนครับ ลองเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เก็บไว้ อันนี้น่าจะเป็นการส่องเข้าไปข้างในว่า โอ้ว้าว มีใครอยู่ไหมเนี่ย ลองเปิดเข้าไปครับ ก่อนอื่น ปิดประตูด้วยฮะ เพื่อความปลอดภัยครับ เกมนี้อันตรายรอบด้านจริง ว้าว อาหารเพียบเลย ฟาดไม่ยั้งครับ เก็บให้หมด ไม้เราไม่เอาดีกว่า ดินปืนเราไม่เอา เอาน้ำก่อน ติดดินปืนไว้ด้วย เอาไม้ โอเค ชูก้าวออกไปครับ เราต้องลองสำรวจให้ทั่วบ้านก่อน มีห้องใต้ดินด้วยเฮ้ น้ำเยอะไปไม่เอา โอเคครับ สำรวจ เอ้ย อะไรอ่ะ หนูเหรอ โถ่เอ้ย นึกว่ามีอะไร โอ้ มียา งั้นเราคงต้องเอาเครื่องมือออก เก็บยาไว้ก่อนครับ ช่วงนี้ โอเคนะ ด้านบนไม่มีอะไรนะ โอเค การนี้ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว ถุยครับ ไม่ใช่ ในนี้ โอเค ไม่มี ลองงัดดูครับ ดูซิมีอะไรอีกไหม มีห้องใต้ดินด้วยเหรอ โอเคครับ งัดเรียบร้อย เปิดเข้าไปดู อะ มีอะไรสำรวจด้วยเหรอ โอเคครับ แปลเองฮะ <laughs> โอเค เรามีดินปืน ไม้มีแล้ว อุปกรณ์ไม่เอาฮะ โอเค เคลียร์หมด จะมีคนตายด้วยอ่ะ โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย coffee เก็บไม่ได้เลย ของเต็มแล้ว Pass อันนี้อะไรเนี่ย Report Pass Electronic Pass Book เหรอ ตอนนี้เราของจำเป็นก็คืออาหารกับยาเท่านั้นแหละ โอเคครับ ลองไปสำรวจข้างล่างดูป่ะ ลองดูกัน มีห้องใต้ดินด้วย ลงไป ลงไปสิ ไปไหนเรา โอเค ลองขุดก่อน ที่นี่ก็ไม่มีคนอยู่ก็โอเคฮะ เราสามารถมาเก็บของได้ที่นี่อย่างสบายๆ โดยไม่ต้อง บู๊หรือสู้กับใครเลย งัดดู เร็ว เฮ้ย มีอะไร น่าจะเป็นหนูหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนี้คือจะมีสิ่งมีชีวิตนะครับ เฮ้ย มันขึ้นไปข้างบนเหรอ ช่างมัน โอเค อะไรเนี่ย มีกระสุนปืนด้วยแฮะ เราเอาอะไรออกดีอะ เฮิร์บนี่เรามีเยอะนะ เราเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน เราเอาขอขวดน้ำกลับไปก่อน โอเค เดี๋ยววันหลังเรามาเอาใหม่ สำรวจตรงนี้หน่อย ดูซิมีอะไร ว้าว มีแต่ไม้ทั้งนั้น โอเคครับ เรา run to exit ดีกว่าฮะ นั่นไงหนู ฮีโอเค เรียบร้อยครับ แคทตี้ เรียกมันแคทตี้แล้วกันครับ โอเคครับ เข้าสู่วันที่2แล้วนะฮะ เราจะเล่น part ละ2วันแล้วกันนะ เดี๋ยวพอไปเก็บของอีกรอบนึงก็จบ part นะ เราจะเล่นลองดูครับ ว่าผมจะเล่นได้สักกี่วันเชียว โอเค เดี๋ยวนะเราได้ของมาเท่านี้ฮะ เรามาดูตัว อ้อ ตัวนี้หิวนะครับ นี่ก็หิวครับ นี่อะไร ง่วงนอนเหรอครับ ก็หิว ตอนนี้เราได้ของมาแล้ว เรามาลองดูว่า เราสามารถคราฟอะไรได้บ้างฮะ เตียงนอน ที่ทำอาหาร จำเป็นไหมอ่ะ ขอเตียงนอนก่อนได้ไหม เราจะนอนตรงไหนอีกดีวะ ข้างล่างนี่ก็นอนได้นะ ข้างล่างก็ได้ ไป สร้างหน่อย มาคาที่ try นี่รู้สึกว่าจะเป็นอาการเบื่อหรืออะไรสักอย่างนะครับ โอ้ อันนี้สร้างอะไรไม่ได้เลยอาวุธ อ่าฮะ สร้างอะไรไม่ได้แล้วโอเค อัปเกรดได้ไหม อัพไม่ได้ขาดไม้เหรอ ขาดไม้กับไออุปกรณ์ใช่ไหม part เรามีเยอะแล้ว ไว้รอบหน้าเราไปเอามาแล้วกันนะ โอเค สร้างซะ ส่วนนี้ก็ หิวอย่างเดียวไม่เท่าไหร่ ไอ้นี่ล่ะ เป็นไงบ้าง หิวอย่างเดียว มึงลุกเลยครับ หิวอย่างเดียว ไปนั่ง You should sleep off โอเค มึงไปพักผ่อนได้แล้ว มึงก็พักผ่อนนะ อะไรเหรอ ไม่นอนเหรอ โอ้ย ไม่นอนอีก แล้วอยากทำอะไรอ่ะ มีอะไรให้สำรวจอีกป่าวะห้องนี้ นี่ไง โอเค นู่นเลยมึง มีงานแล้ว นู่นอีกข้างบน โอเค เรามีงานแล้ว ไปไปไป ขึ้นไป ยังสำรวจบ้านไม่หมดเลย โห บ้านเราเป็นรูด้วย รู้สึกว่าเกมนี้จะมีพวกทหารแล้วมั้งที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันมีปืนนะฮะ โอเค เปิดเข้าไปครับ เราไปขุดหน่อย ขุดเข้าไปฮะ ส่วน เฮ้ย ไปไหนเล่า นี่ดิ เปิดตู้นี้มีอะไรบ้าง เร็ว สำรวจหน่อย โอเคครับ พังประตูหน่อย ไอ้กดผิดตัวอีกแล้ว นี่ต้องเปลี่ยนตัวก่อน อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ 16 องศาเซลเซียส เกมนี้สภาพอากาศมีผลกับตัวละครเราด้วยฮะ โอเค เรามาสำรวจมี herb ครับ มี book นี่ไว้ทำอะไรวะ เรียบร้อย เปิดเข้าไปครับ ไหนลองสำรวจตู้หน่อย มีอะไรบ้างฮะ มีของดีๆบ้างไหมฮะ We need food โอเค สำรวจเลย โอ้ มี bandage herb lockpick น้ำ แล้วก็หนังสืออีกแล้ว หนังสือนี่ไว้ทำอะไรวะ มึงไม่นอนเหรอ นอนไหม ไม่อยากนอน แต่อยากกินอาหาร อ๋อ โอเคครับ ไปกินอาหารกัน อีกคนนึงอยู่ไหนวะ มาเร็ว กินอาหารกัน งำงำงำอร่อยไหมเนี่ย กินไก่กันเนี่ยฮะ หายหิวกันปะ โอเค ความหิวลดลง ไหนเราไปดูซิว่าเราต้องขาดอะไรในการสร้างบ้าง เอามึงกินแล้วนี่ กินแล้วกินอีกได้ไม่เป็นไรหรอก คืออะไร ฟิลเตอร์ โฟลเชื้อเพลิงเหรอ ใช้กับอะไรได้ ใช้กับนี้เหรอ รอบหน้าเราต้องเอาอะไรมาบ้าง ลองดูก่อน เฮ้ยมึงไปนอนปะ เอาตัวนี้ รอบหน้าเราจะสร้างอะไร อาหารที่ทำอาหารเหรอ เอาเป็นอันนี้ เก็บไม้กับเครื่องกล่องเครื่องมือมา ไม้กับกล่องเครื่องมือ เพื่อสร้างฮีเตอร์ ควบคุม อุณหภูมิในบ้านเราก่อน อีก4อัน โอ้ยนี่ใช้เยอะแฮะ เก็บมาสัก20อันเนาะ ไปนะเก้าอี้รอ ไม่มีอะไรทำเนาะ อ๋อ มันเลือกจบได้นี่ นี่ไงไปครับ The Night ครับ เราจะไปสำรวจอะไรกันดี อ๋อ คราวนี้เราได้ have กะลาด กะลาด กะลาดเหรอ กะลาด กะลาดจะมีทหารไหมอะ เราจะต้องไปที่ไหนดี งั้น ไปที่นี่แล้วกัน เราจะเอาอันนี้ไปด้วย พวก โอเค แค่นี้แหละ let's go ว้าว เรามาที่ไหนเนี่ย โบสถ์หรือเปล่า เหมือนโบสถ์เลยแฮะ เก็บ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 ก่อน โอเคครับ เราจะค่อยๆย่องเข้าไป วิ่งเข้าไป มีคนอยู่ด้วย ไม่น่าจะเป็นคนร้ายนะ โอ้ยเพลง อ่ะฮะ เก็บเก็บเก็บเรามาเอานี้ เก็บพอก่อน เอาซูมเข้าไปก่อน สวัสดีครับ Welcome we have zero โอเค ไม่น่าจะเป็นคนร้ายครับ งั้นเราจะไม่ทำร้ายเขาครับ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เราสามารถลงไปได้ ใช่ไหม ฟึบอุ้ย มีคนอยู่ มีตู้เย็น เดี๋ยวดูแพ็คเราก่อนเรามีอะไร จริงๆ เราเอาแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ เรากลับกันดีกว่า โอเคครับ เรากลับดีกว่า เราได้ของที่ต้องการแล้ว แล้วเราจะไปสร้างของกัน โอเคครับ เข้าสู่วันที่3แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปสร้างของก่อน กลับมาแล้ว โอเค อะไรอ่ะ We be less someone so nice taste อ๋อ นี่คือของที่เราได้มา โอเค อ๋อ ตอนนี้เรา ขอสร้างฮีเตอร์ก่อน เพราะว่าอุณหภูมิมัน เฮ้ย ไปไหนล่ะครับ มาสร้างฮีเตอร์เร็ว โอเค เราสามารถสร้างได้ทุกอย่างเลยแฮะ ขอฮีเตอร์ก่อนแล้วกัน ตอนนี้มันจำเป็นมากๆ Let's go try hungry hungry หิวกันอย่างเดียว ไม่ป่วย ดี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  ต่อไปก็ ไหนลองอัปเกรดได้หรือยัง อัปเกรดยังไม่ได้ฮะ เพราะเราไปสร้างไอ้นั่นก่อน เอาไว้ อ๋อ มีวิทยุด้วย เราจะสร้างวิทยุดีไหม นี่คืออะไร โอ้ หนังสือเอามาทำเป็นเชื้อเพลิง อ๋อ บวกตรงนี้ได้ด้วย งั้นทำเชื้อเพลิงดีกว่า ดูนี่มันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ ส่วนนาย บ้านนี้มีอะไรยังไม่สำรวจบ้างอะ สำรวจหมดแล้วอะ นอนไปฮะ ไม่นอน บอกให้นอนไม่นอนฮะ โอเคเรียบร้อย มันคืออะไร นี่ไง แสดงว่าต้องมีเชื้อเพลิง โอ้ นี่มีอัปเกรดด้วยครับ ใส่เข้าไปอีก ใส่ได้อีกไหม ดูอุณหภูมิ 10 บวก 16 อยู่นะ ดูจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เดี๋ยว ง่วงแล้วใช่ไหม นอนเลยครับ โอเค ไหนลองดูก่อน 23 24 นี่ครับ อุณหภูมิเพิ่มจริงด้วยแฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็ ขอจากกันไปด้วย แค่นี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวต่อกันใน part หน้าแล้วกัน ดูซิว่าผมจะเล่นได้ กี่วัน รอดได้กี่วันนะครับ โอเคครับ ก็ ฝาก เดี๋ยวก่อน ยังไม่ไป ก็ อุ๊ย อ๋อ เดี๋ยว ยังจบไม่ได้ฮะ มีคนมาเยี่ยมเราแล้วครับ ดูซิว่าเขาจะ มาทำอะไร จะมาร่วมทีมกับพวกเราไหม Have a look what's oh อ๋อ มาขอแลกเปลี่ยนเหรอ เขามีอะไรน่าสนใจไหม กระสุน5อัน เราจะเอาอะไรไปแลกกับเขาดีอะ ไม่เอา ไม่แลกครับ ปิดเลยครับ ไปดีครับ โอเคครับ นึกว่าจะมาขออยู่กับเราซะ ที่แท้มาขอแลกเปลี่ยนของนั่นเอง โอ้ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ ขอจากกันไปด้วยแค่นี้แล้วกันครับ ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม